มีเหยื่อขบวนการค้ามนุษย์ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามกลับมาที่ฝั่งประเทศไทยที่จังหวัดตากนะครับท่านผู้ชมฮะตามตัวเลขเนี่ยเมื่อวานข้ามมา สองร้อยหกสิบเอ็ด คนพอหลังจากที่เข้าสู่กระบวนการนับแล้วก็คัดกรองแล้วนะฮะก็ปรากฏว่าประมาณ สองร้อยหกสิบ คนนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นชาวต่างชาตินะฮะมีไม่กี่สิบคนที่เป็นคนไทยนะครับโดยพันเอกณัฐกรเรือนทิพย์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูเปิดเผยครับว่าเมื่อวานนี้ก็มีการส่งกลับบุคคลต่างชาติทั้งชายและหญิงนะฮะรวมแล้วตัวเลข confirm ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ คนนะครับผ่านท่าข้ามในตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตาก ซึ่งหลังการคัดแยกเนี่ยคือมีทั้งหมด ยี่สิบ สัญชาติครับท่านผู้ชมแบ่งดังนี้นะฮะปรากฏว่าเมื่อวานที่ข้ามมา สองร้อยหกสิบ คนเนี่ยมากที่สุดไม่ใช่จีนนะครับแต่เป็นชาวเอธิโอเปีย พูดง่ายเนี่ย คือโดนหลอกมาค้ามนุษย์ที่ประเทศเพื่อนบ้านข้ามทวีปเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะเอธิโอเปียเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนรองลงมาเคนยาครับยี่สิบสามคน ฟิลิปปินส์สิบหกคนมาเลเซียสิบห้าคนปากีสถานสิบสองคนและคนจีนสิบคนนอกนั้นอีก ยี่สิบสามสิบ คนเนี่ยก็จะเป็นคนไทยนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานก็เข้าไปช่วยกันคัดกรองครับก่อนจะเข้าสู่บูรณาการคัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ เข้าสู่กระบวนการคัดกรองผ่านกลไกการส่งต่อระดับชาติเพื่อช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายหรือว่า เอ็น อาร์ เอ็ม ซึ่งตอนนี้ส่งตัวชาวต่างชาติ สองร้อย คนไปอยู่ในพื้นที่รองรับก็จะไปอยู่ในมณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ นะครับส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่นั่นนะครับที่เหลืออีก หกสิบ คน ทางหน่วยงานเนี่ยเขาก็จัดพื้นที่รองรับเอาไว้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดตาก สำหรับการส่งตัวชาวต่างชาติข้ามมายังฝั่งไทยในครั้งนี้เนี่ย ก็เป็นผลมาจากมาตรการของรัฐบาลไทยที่ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับตัดไฟตัดการส่งออกน้ำมันทำให้มีผลกระทบต่อขบวนการนี้โดยตรงเลยคาดว่ายังมีกลุ่มชาวต่างชาติที่ยังอยู่ในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอีกจำนวนมากนับหมื่นคนนะฮะคือเมื่อวานเนี่ยตัวเลขที่คุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกว่าเดี๋ยวจะมีอีกล็อตหนึ่งซึ่งจะเป็นล็อตใหญ่ด้วยอีกประมาณ เจ็ดพัน คนซึ่งท่านก็ไม่ได้บอกว่าจะข้ามมาทีเดียวหรือว่าจะกระจายกันมาแต่ท่านบอกตัวเลขกลมๆมาว่าเหลือประมาณ เจ็ดพัน คนที่เดี๋ยวจะได้ส่งตัวข้ามกลับมาในลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยฮะ
ก็น่าจะมีเยอะอยู่
เยอะอยู่นะฮะครับ
ครับ
ยอดคร่าวๆประมาณสักเท่าไหร่ครับตอนนี้ที่เรามีข้อมูลอยู่ฮะ
อืมถ้าเป็นถ้าเป็นชาติอื่นเนี่ยประมาณสักห้าพันแล้วก็ถ้าเป็นคนสัญชาติจีนก็ประมาณหนึ่งหมื่น
ตอนนี้มีการประสานมาเพิ่มเติมอีกบ้างไหมฮะ
ก็ในในส่วนของผู้ประสานงานก็ทราบว่ามีอยู่นะครับแต่ว่าตัวเลขก็ยังไม่ชัด
ตรงนี้เราต้องดูแลความปลอดภัยต่างๆยังไงบ้างไหมคะเพราะว่าคนเหล่านี้ก็คือบางส่วนก็หนีออกมาซึ่งคะไม่ได้ว่าปล่อยไม่ได้รับการปล่อยตัวค่ะการดูแลความปลอดภัยในการส่งตัวค่ะได้ประสานกับทางกองกำลัง ดี เค บี เอ ยังไงคะ
ก็ในในส่วนของคือคือเรากับ ทางกองกำลังของทางเมียนมาเนี่ยเราเราไม่ได้เป็นศัตรูกันเราก็เหมือนว่ากองกำลังของประเทศเพื่อนบ้านนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของความปลอดภัยถือว่าเป็นประเด็นหลักที่เราจะต้อง ดูแล
หลังจากที่ทางการไทยนะคะมีมาตร